ปลัดพัชรากร ตัดแต่งกิ่งไม้ฟรี ที่หมู่บ้านกลองทอง จากซอยสีด่านยี่สิบสองครับ เลี้ยวเข้ามานะครับ ขวามือนะครับ ก็จะเจอป้ายหมู่บ้านกลองทอง ครับ หมู่บ้านกลองทอง ก็จะเลี้ยวขวาเข้ามาที่ป้อมยาม หมู่บ้านนะครับ ครับ ตัดแต่งกิ่งไม้ฟรีโดยปลัดพัชรากร และชมรมบางแก้ว รวมพลังจิต อาสา ชัยรัตน์พงศ์กุลรัตนจินดาประธานชมรมบางแก้วรวมพลังจิตอาสา พัชรากรกุลรัตนจินดา ปลัดพัฒสตรีอาสาพัฒนาบางแก้ว บ้านกองทอง มาแล้วทีมงาน รถบรรทุกนะครับและก็เครนนี้เป็นสมบัติส่วนตัวของคุณ พัชรากรกุลรัตนจินดานะครับมาให้บริการ ตัดกิ่งไม้ให้ชาวบ้านในหมู่บ้านกลองทองฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย ทางนิติบุคคลทางชาวบ้านนะครับไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ทางคุณพัชรากรนะครับใช้งบประมาณส่วนตัวนะครับ ในการดำเนินการให้บริการชาวบ้านในหมู่บ้านกองทอง สวัสดีครับ ผมอำพรพรหมโสภานะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ วันนี้มาช่วยทีมงานบางแก้วรวมพลังจิตอาสา เก็บกิ่งไม้นะครับวันนี้มาตัดกิ่งไม้ที่หมู่บ้านกลองทอง อันอัน อัน <laughs> เริ่มแล้วครับ หมู่บ้านกลองทอง ต้นคูนครับต้นนี้ ต้นนี้ต้นคูน ใบเขาละสายไฟ ต้องตัด ป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้น ครับ ตัดแต่งกิ่งไม้ฟรี จากคุณพัชรากรกุลรัตนจินดา เพราะตัดแต่งให้เขาห่างจากสายไฟนะครับแต่ก็ยังให้เป็นร่มเงาให้กับสวนหย่อมอยู่ ครับ ตัดเสร็จก็ขนไปทิ้งให้ฟรีนะครับ ทางหมู่บ้านทางนิติบุคคลไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เป็นค่าใช้ค่าใช้จ่ายนี้ทาง คุณพัชรากรกุลรัตนจินดาใช้งบส่วนตัวนะครับมาให้บริการชาวบ้านที่หมู่บ้านกรองทอง
เอาใช้ได้ เดี๋ยวเอากิ่งด้านหลังนู่นลงด้วยที่มันค้างอยู่
ต้นนี้ต้นใหญ่นะครับอายุหลายปี คือเข้าสูงนะครับ เข้าสูงก็ตัดออก ครึ่งต้นนะครับ เออ
กลัวประวัติ มันพญาเสือโคร่งหรือเปล่าว่าต้นเนี่ย
ใช่ไม่ใช่พญาเสือโคร่งมันเป็น
มันนอกเขาเรียกอะไรทนายต้นแต้เหรอ
ไม่
ไม่ไม่อันนี้ไม่ใช่ต้นแต้
ต้นท่อนวะ
ต้นลามกับป้าแมน
ต้นท่อน
อืม
แยกดีเลยเนี่ย ลายมันเป็นยังไงลายสวย
ลายแดงๆ ต้นนี้ตัด ตัดออกสองกิ่งใหญ่นะครับ เขาจะมีสองกิ่งใหญ่ยื่นขึ้นไปสองกิ่ง กิ่งนี้กิ่งที่สองนะครับที่กำลังจะตัด เอาเอาลองกะมุมให้ดีก่อน กะมุมกะมุม จะเอาลงมุมไหน
เสียงมันนี้มาอีก
<laughs> ไม่ทราบว่าเขาชื่ออะไรนะครับแต่เขาแก่นแก่นเขาจะแข็งมาก เป็นไม้เนื้อแข็ง